เรียกว่ากัปปะพินทุนะครับกัปปะพินทุเฉพาะผ้าที่ใช้นุ่งห่มนะครับ ผ้าอะไรก็ตามที่ไม่ใช่นุ่งห่มไม่ต้องพินทุนะครับ แล้วก็เวลาพินทุเนี่ยอย่าไปพินทุหลายจุดนะครับเห็นหลายที่เขาพาสอนกันยังไงไม่รู้นะพินกันหลายจุดอะ ทำจุดเดียว ทำที่มุมผ้านะครับ แล้วก็ใช้สีที่เหมาะสมนะครับเช่นสีโคลนตมสีดำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พึงถือเอากัปปะพินทุขนาดเท่าดวงตานกยูงหรือเท่าหลังตัวเลือด นะครับหลังตัวเลือด คราวนี้หลังตัวเลือดเนี่ย ผมเคยไปค้นในพจนานุกรมเรื่องตัวเลือดนะครับเขาบอกว่ามันตัวขนาด 4-5 มิลเอง เล็กมากเลยนะครับ ฉะนั้นพินทุไม่ต้องใหญ่ก็ได้ พินทุเล็กๆก็ได้นะครับ แต่ต้องใช้สีพวกนี้นะครับด้วยสีเขียวสำริดสีเขียวใบไม้หรือสีโคลนตมหรือสีดำนะครับเขาพูดถึงสีสีนะ สีที่พินทุได้นะครับมีสีสีนะครับ มีสีเขียวสำริดสีเขียวใบไม้ สีโคลนตมและสีดำ สีใดสีหนึ่งไว้ที่ใดก็ตามของผ้าผืนนั้นซึ่งย้อมเสร็จแล้ว จึงจะใช้สอยผ้าได้นะครับ ก็ผ้าที่ว่าก็คือเป็นผ้าที่ใช้นุ่งหรือห่มนั่นแหละนะครับ
มีคำที่จะต้องกล่าวไหมครับกับ
จริงๆแล้วแปลกเหมือนกันนะท่านอ่านในบทวิธีป่ะครับอิมังพินทุกัปปังกโรมิอ่ะ ไม่เคยเจอเลยนะครับแบบนั้นอ่ะ จริงๆมันไม่ต้องไปพูดอะไรนะ ถ้าจะพูดเนี่ยมันไม่ใช่พูดอย่างนั้นอีกไม่ต้องพินทุกัปปังเขาไม่มีเลขอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่ากัปปะพินทุ ไม่ใช่พินทุกัปปะนะครับ คือถ้าจะพูดก็อิมังกัปปะพินทุงกโรมิท่านจะพูดนะแต่จริงๆแล้วไม่สำคัญนะครับการพูดไม่สำคัญสำคัญที่ทำจุดนะครับ
ครับขอบคุณมากครับก็ชัดเจนนะครับ